จ๊ะหมูทองผลไม้นำเข้านะ โอเค วันนี้แค่แอปเปิ้ลเนาะ วันหลังใหญ่เป็นมะพร้าวแล้วกัน หรือไม่งั้นก็ส้มโอ นะอย่าลืมนะหมูทองผลไม้นำเข้านะ นะอย่าลืมหมูทองหมูทองลงทุนมากลงทุนแอปเปิลลังเดียว ประกาศทั้งคืนเลย <laughs> ได้หลายต่อ โอ้ย ให้อยู่สันไง จะเล่นว่าใครยากวันไหนอุ้ยถ่ายรูปหรือยังคะเซลฟี่ยัง Oh take photo yeah okay come on yeah <laughs> พอดีจบอ่าอังกฤษจากกศนมาค่ะ One two three four five six seven eight nine ten yeah okay thank you nine fencing and Peter yeah okay okay sit down please อีฝรั่งไง เอาเขาจะบอกไว้เพราะว่าที่ทัวร์ยุโรปเออไปทัวร์ยุโรป and สวิตเซอร์แลนด์ and อังกฤษ and เนเธอร์แลนด์ and โอเค โอเค sit down please เราบ่ได้หอดมองนางแล้วว่าเออให้เรานางซะก่อน โอ้ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ ว้ายกินบ้างเนาะภาษาเราแม่ แต่ถ้าซื้อกินยังซื้อกินอันนี้มีผู้จ้างกินไปสิบ่กิน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ปลูกกุหลาบแดงไว้เพื่อเธอเก้าร้อยเก้าพันเก้าสิบเก้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอโทษด้วยนะคะพอดีเก่งภาษาอังกฤษแต่ว่าตกเลข ปลูกกุหลาบแดงไว้พอเธอเก้าร้อยเก้าพันบน พอดีเป็นคนที่เก่งภาษาอังกฤษแต่ว่าตกเลขคณิตก็เลย ไม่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 ชอบครูคณิตก็เลยแบบอันนี้นิดนึงนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ นี่ตอนนี้ให้สองดอกแล้วนี่ถ้าให้หลายดอกนี่เหมือนอะไรสักอย่างเลยเนาะ เหมือนจะบอกว่าใหม่พัชรีหลายดอกเออขอบคุณมากมากขอบคุณมากมาก เขาบอกว่ากินเหล้าแก้วแรกเพื่อลืมผัวเก่า กินแก้วสองเพื่อหาผัวใหม่ กินแก้วสามเพื่อสนมาโคตรแม่มันสิเป็นผัวไผ กินแก้วสี่จงภูมิใจได้ผัวเขาเอามาครอง อย่าเล่นนะ รังสิตมันแคบนะ คะคุณพี่เขย่าขาหนู ยังไงคะอ๋อเอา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 แก้วมันนั้นมาหน่อยค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณพี่ด้วย ขอบ
วันนี้เรามาเป็นมิตรกับทุกคนใช่ไหม
วันนี้เราจะมาเป็นมิตรกับทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเป็นมิตรกับทุกคน
มิตรภาพ
มิจฉาชีพค่ะ ปนในปนนะคะวันนี้ อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวจะฝากกินเบียร์ก่อน ขอบคุณมากๆเลยนะคะ